รักษามะเร็งไม่ได้มีแค่เคมีบำบัด มารู้จักอาหารที่มะเร็งไม่ชอบ และฟังความรู้สึกของผู้ป่วยตัวจริง วิธีใหม่ที่ง่าย สะดวก ไม่เจ็บปวด ฉีดยาปุ๊บ กลับบ้านปั๊บ ดำรงชีวิตได้ปกติสุข วิทยาการใหม่ของแพทย์ญี่ปุ่น ที่ทุ่มเทครึ่งชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์ เขารักษาด้วยวิธีไหน ไปทำความรู้จักกับคุณหมอมือปราบมะเร็งกันค่ะ
ดูให้เห็นเป็นความรู้ ดูให้รู้เป็นไอเดีย ดูให้รู้ ดูให้รู้ สวัสดีครับ こんにちは ผมฟูจิ ฟูจิซากิ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
はい、一日一生、そういうつもりで生きています。
เทปนี้เป็นเรื่องที่คุณฟูจิต้องทำตามความต้องการของคุณผู้ชมจริงๆค่ะ เพราะคุณฟูจิเคยโพสต์ลง Facebook เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งแบบใหม่ที่ได้ผลดีพอสมควร แล้วก็มีคุณผู้ชมถามกันมามากนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องไปพบกับคุณหมอผู้คิดค้นเรื่องนี้เพื่อคุณผู้ชมให้ได้ค่ะ เราออกเดินทางกันแต่เช้า เพราะว่าโรงพยาบาลออกนอกตัวเมืองฟุกุโอกะไปพอสมควรเลยนะคะ แต่รถไฟในญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่ สองสาม เส้นทางนะคะ
ไอ้ยา
มีเยอะมาก
ให้ 特急はちじに
ดังนั้นเราจึงต้องใช้เวลาเดินหา และในที่สุด
ไปแล้ว ต่อไปเป็นแปดโมงสองนาที ตอนนี้เลทไป สิบวิ รถไฟออกแล้ว ต่อไปต้องรอยี่สิบนาที เพราะว่า สถานีที่นี่มันไกล ก็เลยหารถไฟไปยาก
ไม่อยากบอกเลยค่ะว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ คือถามเส้นทางจนพลาดขบวนที่ต้องการไป แต่ปกติรถไฟก็จะมาต่อเนื่องกันเรื่อยๆ ยกเว้นการออกนอกเมืองค่ะ ที่ต้องรอนานแบบนี้ แต่เราก็ไม่ทันตามนัดนะคะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเผื่อเวลาหลงไว้อยู่แล้ว ประสบการณ์เขาสอนมาค่ะ ที่นี่คือคุรุเมะ University Medical Center และคุณหมอผู้ให้ความกรุณาร่วมมือถ่ายทำกับเรา แม้จะมีงานยุ่งมาก ก็คือคุณหมออิโตะท่านนี้ค่ะ เราน่าจะให้ฉายาท่านว่า คุณหมอมือปราบมะเร็งก็น่าจะดีนะคะ เป็นมือปราบที่ทั้งทุ่มเท เสียสละทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ แล้วก็กัดมะเร็งแบบไม่ปล่อย เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วค่ะ คุณหมอบอกกับเราว่า ในปีปีหนึ่งคนญี่ปุ่นจะเป็นมะเร็งประมาณ แปดแสน คน ในจำนวนนี้จะเสียชีวิตประมาณ สามแสน คนค่ะ ส่วนวิธีที่ใช้ในการรักษากันมากในปัจจุบันก็คือการทำเคมีบำบัดนั้น อาจใช้ได้กับมะเร็งในบางอวัยวะนะคะ แล้วก็อาจมีการดื้อยาได้ แต่แน่นอนว่าจะมีผลข้างเคียงมาก ก็คือทำให้ผู้ป่วยอ่อนแอ จนทนไม่ไหวได้ค่ะ และคุณหมอเริ่มมาคิดค้นเรื่องวัคซีนรักษามะเร็งเพราะอะไร น่าสนใจมากเลยค่ะ
คุณหมอนะฮะมีแรงบันดาลใจยังไงถึงเริ่มคิดค้นนะฮะยาวัคซีนมะเร็งนะครับต่อต้านมะเร็งนะครับก็บอกว่านะฮะ ตอนสมัยก่อนครับตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองอะไรต่างๆพอไปผ่าตัดเซลล์มะเร็งแล้วนะฮะพอเวลาผ่านไปสัก ไม่กี่เดือนเอ้าเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นมาใหม่ ผ่าเท่าไหร่ก็ขึ้นมาใหม่ถ้าอย่างนั้นนะฮะเขาคิดว่า มันไม่ได้รักษาหายอย่างปลิดทิ้งนะฮะคือเซลล์มะเร็งเนี่ยมันอยู่ในร่างกายนะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะฮะเลยจะต้องหาวิธีการรักษาเซลล์มะเร็งที่เอาออกไปจากร่างกายให้หมดเลยให้ได้ก็ได้เรียนรู้ว่านะฮะในร่างกายคนเราเนี่ยมันมี natural killer T cell นะมีตัวที่ ฆ่ามะเร็งกำจัดมะเร็งอยู่ในร่างกายเราตามธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะตัวนั้นถ้าเราเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าวิจัยเนี่ยเราจะได้นำตัวเนี้ยมากำจัดมะเร็งที่อยู่ในร่างกายเราหายไปอย่างปลิดทิ้งมากกว่าก็เลยเริ่มเรียนครับนี่คือจุดเริ่มต้นครับ
และคุณหมอก็ค้นพบว่าในร่างกายคนเราจะมีตัวต้านทานมะเร็งอยู่แล้ว เรียกว่า Killer T ดังนั้นก็จะต้องพยายามให้ร่างกายมี Killer T มากๆ จึงจะกำจัดเชื้อมะเร็งที่อยู่ในร่างกายออกไปได้ค่ะ ซึ่งการที่คุณหมอได้ผ่านการศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้พบว่าน่าจะมีการสร้างวัคซีนต่อต้านมะเร็งได้ จึงได้เริ่มต้นค้นคว้า และในที่สุดก็ทำสำเร็จเมื่อคุณหมออายุได้ สี่สิบสอง ปีค่ะ แล้วก็เริ่มต้นฉีดวัคซีนให้กับคนไข้ โดยคุณหมอได้รักษาคนไข้ด้วยการฉีดวัคซีนตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีมานี้ถึง สามพัน คนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าได้ผลดีมาก และตอนนี้วัคซีนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรอการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นค่ะ รอกันอีกประมาณ สาม ปีนะคะ
脳のがんですね。はい。
ครับก็ถามนะว่าการทำงานของวัคซีนนี้ทำยังไงครับก็คือการฉีดยาเพื่อไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายที่เรามีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเซลล์ร่างกายเราจะผลิตเซลล์ต่อต้านมะเร็งขึ้นมาตามธรรมชาติครับでこの薬は合う人と合わない人とかいますね。例えば免疫が少ないとかいう
あの、会う人と会わない人がいるので同じ薬を打つと効きません。
อ๋อはい。
ですから、あの、最初に今日見ていただいたように、一人一人に合ったものを選んで打つということになると効き目があの上がるということになります。
ก็ถามครับว่ายาต่อต้านมะเร็งวัคซีนตัวนี้นะฮะจะเหมาะสมกับมะเร็งชนิดไหนครับท่านก็บอกว่านะครับวัคซีนเนี่ยต่อต้านได้ดีก็คือหนึ่งมะเร็งตับสองมะเร็งต่อมลูกหมากสามมะเร็งกระเพาะปัสสาวะแล้วก็มะเร็งที่สี่คือมะเร็งสมองครับ ท่านก็ถามว่าทำไมถึงเรียกวัคซีนครับนิยามของวัคซีนคืออะไรนิยามของวัคซีนก็คือนะครับ การฉีดยานะครับให้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะฮะให้มีการป้องกันหรือรักษาส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะเป็นการฉีดยาเพื่อป้องกันนะครับอย่างเช่นป้องกันไวรัส บี ตับนะฮะ นี่ก็คือเป็นการป้องกันใช้ในการป้องกันส่วนใหญ่ครับแต่วัคซีนของที่ทางนี้ใช้อยู่ครับเป็นยาวัคซีนซึ่งไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้มีการรักษา
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะพอทำความเข้าใจได้นะคะว่าถ้าวิธีเคมีบำบัดคือการทำลายเซลล์ในร่างกายของผู้ป่วยลงไปให้หมดทั้งเซลล์มะเร็งแล้วก็เซลล์ที่เป็นปกติดีเพื่อให้ร่างกายผู้ป่วยกลับไปเป็นศูนย์แล้วก็รอเวลาให้สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยปราศจากเซลล์มะเร็ง แต่วิธีการของคุณหมออิโตคือการทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานตัวที่จะต่อต้านเชื้อมะเร็งให้มากขึ้นกว่าปกติเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อมะเร็งให้ถูกจุดมากที่สุดค่ะ อย่างน้อยมะเร็งก็จะไม่ลุกลามผู้ป่วยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นานขึ้นไม่มีผลข้างเคียงใดๆต่อร่างกายไม่มีความทุกข์ทรมานแต่คุณหมอแนะนำว่าผู้ป่วยไม่ควรจะผ่านการรักษาด้วยเคมีบำบัดมาก่อนนะคะเพราะร่างกายจะอ่อนแอจนไม่มีภูมิต้านทานเพียงพอให้ทำวัคซีน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำเคมีบำบัดไปแล้วจะมารับการรักษาจากคุณหมอไม่ได้นะคะนี่คือขั้นตอนที่วัคซีนของคุณหมอเข้าไปช่วยผู้ป่วยสู้กับมะเร็งค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีเราควรรู้วิธีการที่จะทำให้เราห่างไกลจากมะเร็งใช่ไหมล่ะคะ ลองไปฟังคุณหมออิโตพูดถึงการกินการอยู่ที่ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ
あの先祖様がお肉のない世界で生きてきて長生きしてる。
ตอนนี้ครับก็เป็นเวลาทานอาหารเที่ยงนะครับก็ผมก็เลยลองเอาอาหารจากที่ผมซื้อมานะครับดูว่านะครับว่าอาหารแบบไหนดีต่อร่างกายและอันไหนไม่ดีต่อร่างกายไงและคุณหมอซึ่งเป็นคุณหมอที่รักษามะเร็งเนี่ยท่านจะทานอะไรลองดูครับ
そこな、中何入ってるんですかね。ちょっと削ってくれますか。ちょっと食べてくれますか。
อ๋อ อ๋อครับはいわかりました。じゃあこれやります。はいเขาบอกว่าในนี้มีอะไรขอดูข้างในก่อนนะครับ
ああ、
はいこういう感じです。
ケチャップに、はい、わかりました。はい、はい、どうぞ食べてください。
はい。あ、あลองให้ทานดูครับผมว่าขอดูข้างในลองทานดู
はい、
จะ
はい、
食べてみます。
はい。
เราซื้ออาหารมาให้คุณหมอช่วยพิจารณาค่ะว่า เมนูไหนดีไม่ดีอย่างไร น่าสนใจมากเลยนะคะ มีหลักคิดที่จำง่าย ใช้ง่าย ลองฟังดูค่ะ
あまり子供は好かない。
อาหารที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะฮะเป็นอาหารอะไรแบบไหนแล้วอันไหนดีต่อร่างกายอันไหนทำให้เกิดมะเร็งอะไรนะฮะก็มีความรู้มากมายเลยครับท่านผู้ชมลองเดาดูครับว่าอาหารแบบไหนที่เด็กอายุหกขวบชอบนั่นแหละคืออาหารที่มะเร็งชอบเด็กกินและเติบโตเร็วมะเร็งกินก็จะเติบโตเร็วด้วยครับดูรู้เลยครับว่าเด็กจะต้องชอบเนื้อนะฮะชอบของมันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้อันนี้ก็ชอบด้วย ของนี่หวานหวานรสชาติเข้มข้นเนี่ยแหละครับมะเร็งชอบเลยเด็กชอบนะครับ
ろくねんぐらい
ขอสรุปอีกทีนะคะว่าของที่เด็กหกขวบชอบมะเร็งก็จะชอบ
腸の具合が悪い。
นั่นก็คืออาหารที่หวาน มีแคลอรี่สูง และก็อาหารมันค่ะ
僕みたいに痩せ
โตขึ้นมาแล้วนะฮะเรากินแค่ผักเนี่ยมันจะอยู่รอดได้เหรอตัวเราเองใช้ชีวิตอยู่รอดได้เหรอคุณหมอบอกว่านะฮะ ถ้าเป็นคนแบบบ้านเราหรือคนญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีกระเพาะมีลำไส้ที่ย่อยผักนะครับเรากินผักบุ้งมาเรากินส้มตำมาเรากินข้าวมานะฮะ
แล้วอาหารที่คุณหมอรับประทานล่ะคะ จะหน้าตาเป็นอย่างไร
ってこんなんだと思う。
แตนแตนแตน
คุณหมอบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้คุณหมอบอกนะว่าอะไรที่มะเร็งเกลียดนะฮะคืออะไรคุณผู้ชมช่วยเดาช่วยคิดไปด้วยนะครับ
อ้าว ยังเปิดไม่ได้ ต้องเดาก่อนอีก คุณผู้ชมลองเดากันด้วยนะคะ อะไรดีนะ
これかな
ブー。
え、ブーですか。ผมบอกนะครับผมผมบอกว่านะอะไรที่มะเร็งเกลียดที่สุดคืออะไรผมบอกว่าเป็นเห็ด
カラ、
คุณหมอบอกบูนะฮะไม่ได้ครับ
タイにもカラスいる？
カラスいます。
いる？
はい。
カラスが、
はい。งั้นบอกใบ้บอกใบ้ รู้จักอีกาไหมประเทศไทยมีอีกาไหมแน่นอนมีครับเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอีกาทุกเช้ามา กินขยะกินอะไรแถวบ้านเราฮะที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ถามว่า อีกา เกลียดอะไรที่สุดในกับข้าว
โอ้โห ยากจัง ไม่เคยทำความรู้จักกับอีกาด้วยสิเนี่ย
これ、
そうなんですかこれ。
キャベツ。
へー。
生の野菜は食べない。
อีกาเนี่ยจะเกลียดผักสด
ตอนนี้ได้เวลาแล้ว เปิดเลย เปิดเลยค่ะ
ดูอาหารนะครับของคุณหมอนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นผักหมดเลยนะครับแล้วก็ข้าวนะฮะเป็นข้าวกล้องนะครับเป็นข้าวที่ย่อยยากนะครับเมื่อย่อยยากแล้วเนี่ยมะเร็งจะไม่ค่อยชอบครับก็จะเป็นผักนะผมก็ถามต่อครับว่า ผักเนี่ยควรจะต้มหรือเป็นผักที่ไม่ต้มดีนะครับท่านก็บอกว่านะฮะเป็นน่าจะเป็นผักที่ควรจะต้มมากกว่านะครับ ผักที่ไม่ต้มเนี่ยจะมี น้ำเราล้างด้วยน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยก็จะมี มีเชื้อโรคที่ชื่อว่าพิโลริกิงนะฮะพิโลริกิงเนี่ยถ้าปัจจุบันนี้เชื้อโรคตัวนี้ถ้าอยู่ในกระเพาะนะจะทำให้เกิดสารมะเร็งกระเพาะได้ครับต้องระวังครับ
ได้ความรู้เพียบเลยนะคะ ยังค่ะยังไม่หมด และผลไม้ล่ะคะ จะรับประทานอะไรก็ได้หรือเปล่า
甘くないみかんと甘いみかんね。
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เคล็ดลับง่ายนิดเดียว ฟังกันดีๆนะคะ
ท่านก็บอกอีกครับว่าผลไม้ที่ทานอยู่นะครับเราต้องควรระวังก็คือผลไม้ที่หวานนะอย่าคิดว่ามันมาจากธรรมชาติแล้วดีนะครับก็คือผลไม้ให้เราเลือกผลไม้ที่ราคาถูกๆมันก็จะไม่หวานอย่างส้มนะก็จะมีส้มแบบหวานกับส้มไม่หวานให้เลือกส้มที่ราคาถูก ก็ถูกกับประหยัดกับ เศรษฐกิจในครอบครัวของเราด้วยนะฮะแล้วก็ดีต่อร่างกายเราด้วยครับ
และคุณหมอบอกว่าเราไม่ควรรับประทานอาหารให้อิ่มเกินไป อิ่มสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้หยุดได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าอิ่มเกินไปน้ำตาลในเลือดก็จะสูง ตรงนั้นล่ะค่ะที่มะเร็งชอบ ท่องไว้นะคะ หยุดที่ แปดสิบ หยุดที่ แปดสิบ หยุดที่ แปดสิบ แล้วจะดีเองค่ะ และตัวเราเองก็ยังต้องการพักผ่อน กระเพาะก็ต้องการพักผ่อนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นหลังสองทุ่มก็ไม่ควรจะมีอะไรตกถึงท้องอีกนะคะ ให้เขาได้พักบ้างเนอะ ตอนนี้คุณหมอจะพาคุณฟูจิไปดูห้องวิจัย ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในการต่อสู้กับมะเร็งร่วมกับผู้ป่วยค่ะ
ですから、あのふたりは、はい、あの患者さんの血液をもらったら、はい、それを分ける準備をして。
แล้วก็นะฮะทางสตาฟสองท่านนี้นะครับก็คือกำลังเตรียมที่จะรับเลือดจากคนไข้มานะครับแล้วก็มาแยกสารต่างๆออกไปนะครับเพื่อที่จะเอามาดูว่าเลือดของคนไข้นี้จะเหมาะสมกับยาของมะเร็งชนิดไหนครับจะได้เอามาใช้ยาให้ถูกต้องเพื่อป้องกันแล้วก็รักษามะเร็งครับ ให้ตามไปดูไหมไปดูให้เอา先生ไปดูครับそれは何ですか何であはいはい。
一回打った。
ครับอันนี้ครับก็เป็นเซลล์ของคนไข้จริงๆเลยนะครับมีอยู่หลายหมื่นนะฮะเซลล์มากๆนะครับเซลล์ของคนไข้นะฮะก่อนอื่นเนี่ยจะเอามาจากตู้เย็นซึ่งมีความติดลบและอันนี้คือจะให้นอนจริงๆเลยนะครับเป็นหลายๆปีเลยเอาเซลล์ของมะเร็งมาใส่ในนี้นะครับ <coughs> เพื่ออะไรครับเพราะว่าเพื่อเป็นการทดลองว่าวัคซีนเนี่ยทำงานได้ผลหรือเปล่า ในนี้ครับบอกว่านะฮะจะติดลบหนึ่งร้อยแปดสิบ
マイナスひゃくはちじゅう。
องศานะครับบอกว่าคุณหมอต้องให้ให้ผมเอามือใส่ไปดูครับขออนุญาตใส่นะครับ
凍ってしまう。
โอ้ すごい
ね、でしょ。はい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 。
すごいเย็นมากหนึ่งร้อยแปดสิบ
この中でずっと寝てるんで、細胞。
นอกจากห้องนี้แล้วนะคะ ในศูนย์รักษาโรคมะเร็งนี้ต้องมีกระบวนการมากมายในการวิเคราะห์วิจัย เพื่อหาตัวยาที่เหมาะกับผู้ป่วยให้มากที่สุด เพื่อให้การรักษาประสบความสำเร็จสูงสุดค่ะ ซึ่งปัจจุบันคุณหมอสามารถคิดค้นวัคซีนได้ถึง สามสิบเอ็ด ชนิดแล้วนะคะ สรุปว่าผู้ป่วยจะต้องมาตรวจร่างกายกับคุณหมอก่อนค่ะเพื่อเช็คภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีที่ร่างกายมีอยู่
これを測った方が血液の中にはあの数で言うと
ซึ่งต้องเป็นแอนติบอดีตัวที่ต่อต้านเชื้อมะเร็งได้ดีด้วยนะคะ
増やしてやるのにいっかげつぐらい
แล้วคุณหมอก็จะทำวัคซีนจากภูมิต้านทานตัวนั้นๆ
ですから、どの目印を打てばいいかは、
ฉีดกลับเข้าไปในตัวคนไข้ เพื่อให้ร่างกายเพิ่มจำนวนภูมิต้านทานไปต่อสู้กับมะเร็งอย่างได้ผลค่ะ
最初はいちバンクの中の数個を測ればあっという間に調べることができるので、それで今抗体っていうことでやってます。
วันนี้ที่คนไข้ที่มานะครับ บางคนก็ฉีดสี่เข็มบางคนก็ฉีดสองเข็มนะครับก็บอกว่าคนที่ฉีดสองเข็มเนี่ยจะมีหาภูมิต้านทานที่อยู่ในเลือดเนี่ยได้ไม่เยอะนะฮะก็เลยมีแค่สองเข็มเท่านั้นนะฮะมีการรักษาฉีดสองเข็มนี่ สโนจิก็คืออีกไม่นานคงจะมีการเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายตัวเองก็อาจจะเพิ่มจำนวนเข็มฉีดยาครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะฉีดสี่เข็มครับ
แล้วการรักษาจะยุ่งยากหรือใช้เวลามากเหมือนการรักษาโดยเคมีบำบัดหรือไม่
これはあの患者さんの血液の中にえっとどんな血の
เราจะได้เห็นภาพการรักษาการสดๆตอนนี้เลยค่ะ เพราะทั้งคนไข้แล้วก็คุณหมอใจดีกับรายการดูให้รู้มากเลยนะคะ
จริงๆ
ยอมให้เราพูดคุยแบบเปิดเผย แล้วก็เปิดโอกาสให้เห็นกระบวนการทุกอย่างเลยค่ะ เลยได้ข้อมูลที่ดีมากๆ
ตอนนี้นะครับคุณหมออนุญาตนะครับแล้วก็คนไข้อนุญาตนะครับไปกันครับ
来た時で細胞を増やすワクチンを打つんだ。その目印を見て反応、あの。
แผลนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือเป็นแผลที่ ฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับ จะมีจุดเด่นก็คือว่าตรงแผลนี้นะฮะ จะหายยากแสดงว่าวัคซีนที่ฉีดอยู่เนี่ยกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด
เสร็จแล้วค่ะ การรักษาง่ายไหมคะ แค่มาพบกับคุณหมอ พูดคุย แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ตามปริมาณที่เหมาะสมกับอาการของคนไข้ ฉีดเสร็จก็กลับบ้านได้เลย ไม่มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นจึงสะดวกสบายมากกับทั้งทางแพทย์และก็คนไข้ ต่างจากการใช้เคมีบำบัด ซึ่งต่อครั้งใช้เวลานานกว่าค่ะ สำหรับผู้ป่วยท่านนี้เริ่มต้นจากการเป็นมะเร็งเต้านมเมื่อ สิบสอง ปีก่อนค่ะ จากนั้นก็รักษาด้วยการฉายแสง แต่เวลาผ่านไปมะเร็งก็ลุกลามไปยังม้ามแล้วก็ตับ การรักษาก็ขยับไปเป็นการใช้เคมีบำบัดร่วมกับการรับประทานฮอร์โมน ซึ่งก็มีผลข้างเคียงมากมายนะคะ แถมยังไม่มั่นใจว่าจะรักษาหายได้หรือไม่ จึงหันมารับการรักษากับคุณหมออิโตแทนค่ะ
ก็ถามว่านะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะฉีดมาแล้วกี่ปีเป็นยังไงบ้างผลเป็นยังไงบ้างก็บอกว่าฉีดมาแล้วนะครับเกินสองปีนะครับ แล้วก็เซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ได้ลดลงแต่ว่าเซลล์มะเร็งอยู่กับที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็หลังจากฉีดแล้วรู้สึกยังไงนะก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยครับไม่มีไข้ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงไม่เหมือนกับคนธรรมดาไปเที่ยวก็ได้ นะไปกินอาหารอะไรก็ได้นะครับอยู่เหมือนคนธรรมดาเลยครับ
ความประทับใจในตัวคุณหมอก็มีมากด้วยเช่นกันนะคะ เพราะรับการรักษาผ่านมาหลายปี ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าคุ้นเคยกันดีแล้วค่ะ
ถามว่านะฮะคุณหมออิโตนะฮะเป็นคนแบบไหนนะฮะทางคุณคนไข้นะฮะก็บอกว่านะครับเป็นคนตลกเป็นคนร่าเริงเป็นคนใจดีแล้วก็ถามอะไรก็ถามอะไรก็ตอบหมดนะครับเรื่องอาหารการกินเรื่องการเป็นอยู่นะฮะทุกอย่างครับนอกเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนั้นในช่วงปีใหม่พอดีนะครับมีเรื่องที่ปรึกษาก็เลยโทรไปตอนปีใหม่ท่านก็รับโทรศัพท์ในตอนปีใหม่ด้วยครับยอดเยี่ยมมากครับ
く聞けますね。
はい。
もう変な話、あの、他の、私が
การรักษาคนไข้ท่านนี้บอกอะไรกับเราหลายอย่างนะคะว่า
癌だっていうことで、
แม้จะผ่านการทำเคมีบำบัดมาแล้ว
他のいろんな治療を
เมื่อร่างกายกลับสู่สภาพเดิมแต่เซลล์มะเร็งยังคงกระจายตัวต่อไป
紹介してくる友人とかもいるんですね。いろんな全然関係ない治療。
ก็ยังสามารถมารับการรักษาแบบฉีดวัคซีนกับคุณหมออิโตได้ด้วยค่ะ
そういうのをついでに聞いても、あ、それはこうこう。
ซึ่งแต่ละกรณีก็จะต้องมาพบแล้วก็ปรึกษากับคุณหมออย่างละเอียดก่อนนะคะ แต่ระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้เป็นระยะเวลาขั้นต่ำในการรักษาค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วย
で、なかなかあの体の抵抗力をつけるというのは難しいんです。
ซึ่งบางคนอาจจะต้องมารับการรักษาต่อเนื่องกันเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีก็มีค่ะ
ものを見えるところは、もう申し上げた。
คุณผู้ชมที่สนใจมาปรึกษากับคุณหมอ ดูให้รู้ขอแนะนำให้พาล่ามมาด้วยนะคะ
治療法がなくなってからおいでいただいて、元気で暮らす時間が
จะได้ไม่ติดปัญหาด้านการสื่อสารค่ะ
いってんごばいぐらいに。
นอกจากคนไข้ท่านนี้แล้ว ก็ยังมีคนไข้อีกท่านที่ยินยอมให้เราดูการรักษาแถมให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ มะเร็งที่ท่านเป็นก็คือมะเร็งที่คอ แล้วก็ลามไปยังส่วนอื่นของร่างกายค่ะ
面白いです。あのイボが肩に
โดยเป็นมาได้สองปีแล้ว ซึ่งการมารับการรักษากับคุณหมออิโต
に、
แม้ว่าจะยังควบคุมการเติบโตของเซลล์มะเร็งไม่ได้
ここにがんがちょっとできてるから
แต่ก็ทำให้ดำรงชีวิตได้ดีขึ้น
自分たち
ไม่เจ็บไม่ปวดมากค่ะ และก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ที่ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ちょっと握手させて。
ครับก็นะฮะคุณอิ คุณคาวาซากินะครับก็ขอบคุณครับที่ว่าตอนนี้คงจะมีความหวังว่าจะให้หายเร็วๆนะครับเราทีมงานแล้วก็ทุกคนกำลังให้กำลังใจให้หายเร็วๆครับรอยาที่ดีขึ้นกว่านี้เรื่อยๆให้หายเร็วๆครับ
ส่วนคนไข้อีกท่านเพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งที่คอเมื่อสามเดือนก่อน แล้วก็เพิ่งมาเริ่มการรักษากับคุณหมออิโตค่ะ ด้วยความหวังที่ว่าเซลล์มะเร็งจะไม่แพร่กระจายมากไปกว่านี้ค่ะ
はいはいท่านก็บอกว่าว่าพี่น้องชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมารักษาถ้าไม่มีหนทางยังไงก็ลองมาเผื่อจะเป็นหนทางที่ช่วยรักษาให้ท่านอยู่ ได้ต่อไปครับ
ต้องขอขอบคุณคนไข้ทุกท่านนะคะ ที่ยินดีมาเปิดเผยประวัติ แล้วก็การรักษาให้กับเราได้ทราบ ทุกท่านให้เหตุผลกับเราว่า หากทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ก็อยากจะทำ เพราะถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆต่อไปค่ะ เราก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่าน ให้รักษาให้หายขาด หรือสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขให้มากที่สุดนะคะ นี่คือการพูดคุยกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง และกำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ และในส่วนของตัวผู้ป่วยเองจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
そうですね。仙台に一箇所ありますけど、まあ、ここに来ないといけないという
รวมทั้งถ้าเป็นผู้ป่วยต่างชาติที่สนใจอยากจะเดินทางมารักษาจะต้องทำอย่างไร
ありますよね。で、
ลองฟังกันดูค่ะ
採血させていただいてからにしゅうかんご、まあ、早くてとおかご。
แล้วก็นะฮะผมก็ถามมีคำถามผมเผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่า เราชาวไทยบ้านอยู่ไกลนะฮะว่านะฮะการรักษามีการรักษายังไงครับบอกว่าอย่างต่ำเนี่ยจะต้องมาห้าครั้งนะฮะสี่ถึงห้าครั้งครั้งแรกก็คือเจาะเลือดของคุณเอาเลือดของคุณเนี่ยไปดูก่อนว่าเลือดของคุณเนี่ยจะเหมาะสมกับการใช้ยาชนิดไหนนะครับต้องมีการตรวจประมาณสองอาทิตย์นะหลังจากนั้นก็ค่อยมาฉีดยาอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณบางท่านนะก็จะฉีดยาสี่ครั้งนะครับครั้งละสี่เข็มบ้างสามเข็มบ้างครับ ถ้าใครนะฮะ ยังจะฉีดต่อนะครับได้รับการรักษาต่อเนี่ยก็รักษาได้ไปเรื่อยๆครับ
องค์ความรู้ทั้งหมดรวมทั้งการรักษาแบบวิธีใหม่ที่คุณหมออิโตคิดขึ้นไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะเรียกได้ว่าครึ่งชีวิตที่คุณหมอทุ่มเทให้กับเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ ลำพังการคิดค้นวิธีการรักษาก็ยากลำบากมากแล้วนะคะแต่การให้กำลังใจตัวเองไม่ให้ท้ออาจจะยากกว่าก็เป็นได้
それはあの挫折っていうかね、うまくいかないこと。
แต่คุณหมอก็ผ่านความท้อแท้นั้นมาได้ค่ะ
思ったことありますか？課題は。はい。
まあ、やっぱ家族の協力です。
และถึงแม้จะพบอุปสรรคมากมายแต่คุณหมอก็ทุ่มสุดตัวมาตลอดค่ะ
まあ、やめなさい。
เพื่อให้การคิดค้นวัคซีนนี้ประสบความสำเร็จให้ได้
まあ、少しは気が楽になって休むますよね。
ไม่ใช่แค่ทุ่มเทแรงกายทำงานหนักจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเท่านั้นนะคะ แต่คุณหมอทุ่มเทแม้กระทั่งการนำเงินส่วนตัว ซึ่งเป็นเงินสวัสดิการผู้เกษียณอายุจากรัฐบาลมาลงทุนเปิดบริษัทจนหมด แถมด้วยเงินเก็บของตัวเองลงไปอีกเป็นล้าน
ああ、それは、
เพื่อก่อตั้งบริษัทเพื่อคิดค้นวิจัยต่อไปเรื่อยๆ
それはまた別の話ですけど、まあ、お金って
ถ้าไม่แน่วแน่ไม่เสียสละ
使い込めば、また、
แล้วก็ไม่รักในงานนี้จริง
あの、一生懸命元気であれば働けば、
ทำขนาดนี้ไม่ได้แน่ค่ะ
まあ、
เพราะนั่นหมายถึงเอาความมั่นคงของชีวิตบั้นปลายของตัวเองเข้าแลกเลยนะคะ
贅沢しなければそうじゃない。本当になんかろくねんかななねん
แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ป่วยหายจากโรคร้ายได้ชีวิตที่ดีกลับคืนมา
方法がそう最初見ていただいた方も
นั่นคือความสุขที่ทำให้มีพลัง
はい、はい。それはそれでお金って回り物だから。
ในการทำงานร่วมกับทีมงานทุกคนค่ะ
ครับนะฮะก็ถามว่านะฮะที่คุณหมอดูแลคนไข้มารักษาคนไข้มามีคนไหนที่ประทับใจบ้างไหมครับก็บอกว่า ก็มีอยู่หลายท่านนะครับที่เราได้สัมภาษณ์นะครับคนแรกนะครับก็คือเป็นมะเร็งที่เต้านมนะครับมะเร็งเนี่ยกระจายไปทั่วร่างกายไปที่ ส่วนต่างๆซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยรักษายากมากนะครับแต่ คุณผู้หญิงคนนี้ครับได้รับการฉีดวัคซีนนะฮะก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับดูสดชื่นเหมือนคนธรรมดาเลยครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับที่หายทุกคนก็ เป็นคนที่ สู้ ในถึงวินาทีสุดท้ายครับ
การนำเสนอวิธีการรักษามะเร็งแบบใหม่นี้ ทางรายการไม่ได้ให้การการันตีว่านี่คือทางออกที่ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เราอยากนำเสนอเพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยค่ะ และก็ขอยกย่องในความพยายามและความเสียสละของคุณหมออิโตท่านนี้ ซึ่งเราสัมผัสได้ว่าการทำงานที่แทบไม่มีเวลาพักของท่านทั้งวัน หรืออาจจะทั้งคืนในบางครั้ง คือความพยายามในการช่วยเหลือมนุษย์ด้วยน้ำใสใจจริงค่ะ และการที่ท่านอนุญาตให้ทีมงานจากประเทศไทยเข้าไปถ่ายทำได้ขนาดนี้ ก็ด้วยความคิดที่ว่าอยากจะเผยแพร่ให้เป็นวิทยาทานแก่ผู้ป่วย โดยไม่เลือกชนชาติเลย เราขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็น ดูให้รู้ รู้ให้ลึก สวัสดีค่ะ ใครอยากได้ของที่ระลึกจากญี่ปุ่น ส่งความคิดเห็นเข้ามานะคะว่าคุณได้อะไรจากการชมรายการในวันนี้ ส่งมาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดูให้รู้ เรามีของที่ระลึกจากญี่ปุ่นมามอบให้หนึ่งรางวัลสำหรับคนที่เขียนมาได้น่าประทับใจค่ะ